ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการเข้าไปเรียนนะครับ รวมถึงว่าข้างในบทเรียนต่างๆเนี่ยมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปทัวร์ด้วยกันนะครับ รวมถึงมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากกันด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถใช้งานนะครับโปรแกรม CMED นะครับการเรียนรู้ออนไลน์ผ่านทางมือถือได้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกนะครับที่เราตัวคิดว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะได้สมัครนะครับคือ sign up ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือพอเข้ามาที่หน้าตาของ Blackmores Institute นะครับนะ .org เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับให้กดที่ปุ่ม สาม ปุ่มนะมันจะมีขีด สาม ขีดอยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอท่านกดไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีให้ log in หรือ sign up นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยลงทะเบียนมาก่อนนะครับ ท่านก็จะใช้การ sign up แต่ถ้าเกิดท่านเคยมาแล้วนะครับ ท่านก็จะกด log in นะครับนะพอกด log in เข้ามานะครับเนี่ยพอกดมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีให้กรอกนะครับว่ามี username นะครับเป็นอีเมลของเราแล้วก็จะมี password นะครับแล้วท่านกรอกไปเรียบร้อยนะครับ ท่านก็กด log in เข้าไปนะครับพอกด log in เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่หน้านะครับเริ่มต้นของการเรียนรู้ออนไลน์นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็คือวิธีการล็อกอินหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอว่าเอ๊ะถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยเราจะให้มันแสดงภาษาไทยทำอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะฮะเราก็ไปที่นะครับนะสามเหลี่ยมนะไอตัวขีดสามขีดเนี่ยเหมือนเดิมเลยฮะหลังจากนั้นครับให้ท่านไปกด start learning นะครับไปกดตรงนี้นะฮะ start learning นะครับพอ start learning เรียบร้อยนะครับนะมันก็จะเข้ามาที่หน้า learning นะครับพอที่เข้ามาที่หน้า learning เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดตัว สาม ขีด ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นสี่ขีดแล้วนะครับ กดตัวขีดขีดตัวเนี้ยด้านบนเนี่ยกดอีกหนึ่งครั้งนะครับพอกดอีกหนึ่งครั้งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันมี pop up ขึ้นมานะครับ pop up ขึ้นมา ตอนแรกๆนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ท่านก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ครับจะมาบอกทริคว่าหลังจากที่ท่านเลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งที่นะครับที่ท่านจะต้องเปลี่ยนนะครับจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยมิเช่นนั้นเนื้อหาต่างๆคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันจะมีบางส่วนเป็นภาษาอังกฤษอยู่ แต่เราต้องการให้มันเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ให้ท่านทำอย่างนี้ครับนะท่านพอท่านเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นว่าตรงนี้นะฮะข้างล่างเนี่ยข้างล่างภาษาเนี่ยมันจะมีชื่อที่ท่านใช้ล็อกอินนะครับมีชื่อที่ท่านใช้ล็อกอินให้กดที่ตรงนี้ฮะชื่อของท่านนี่แหละนะครับที่ท่านล็อกอินนะพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับพอกดชื่อตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับมันจะมีบอกว่ามีโปรไฟล์ของฉัน มีจัดการโปรไฟล์ มีออกจากระบบ ให้ที่ไปที่ตัวนี้นะฮะ โปรไฟล์ของฉัน นะครับ ให้ไปที่ตัวนี้นะฮะ โปรไฟล์ของฉัน พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ท่านจะเห็นก็คือ นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ เป็นโปรไฟล์ของเรานี่แหละนะฮะ มันก็จะมีบอกตั้งแต่เขตเวลาผู้ใช้ อันนี้ก็จะเป็น Indo China Time ก็คือมี Bangkok นะ มีประเทศไทยนะครับ มีภาษามาตรฐานของการส่งอีเมลก็จะเป็นภาษาไทย แต่ท่านสังเกตนะฮะ มันจะมีตรงนี้ครับ ภาษาดำเนินงานที่ต้องการ โดยเบื้องต้นเนี่ย ถ้าใครยังไม่ไปเปลี่ยนอะไรฮะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ซึ่งทำให้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ย เนื้อหาต่างๆ มันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไปจัดการตรงนี้ครับ นะ ตัวคอนเทนต์ภาษาอังกฤษตัวเนี้ยนะฮะ เราจัดการเปลี่ยนครับ นะ กดคลิกตรงนี้ลงไป นะครับ พอกดคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ นะ พอกดคลิกเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ่า มันมีมาให้เลือกแล้วเห็นไหมฮะ นะ มีให้เลือกต่างๆ ท่านก็เลือกไปเป็นภาษาไทยนะครับ พอท่านเลือกเป็นภาษาไทย ท่านก็กดเรียบร้อยโอเคออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ พอบันทึกการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเข้าไปอ่านคอนเทนต์เนี่ย มันก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นทริคง่ายๆนะครับ ที่เอามาให้ท่าน ได้รู้กันนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนนะครับ ภาษาเรียบร้อย เราก็จะมาเริ่มต้นเรียนกัน นะครับ เริ่มต้นเรียนเนี่ยแน่นอนครับ ท่านก็มาที่กดคำว่าหน้าหลักนะครับ กดไปที่เลยตัวหน้าหลักเลยฮะ ก่อนหน้าหลักเนี่ยคือท่านก็กดเหมือนเดิมนะฮะ สามสี่ ขีดตรงเนี้ยนะฮะ ท่านกดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ท่านไปเลือกที่หน้าหลักนะครับ หลังจากเลือกที่หน้าหลักเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับของบทเรียน หน้าแรกมีอะไรบ้างครับ หน้าแรกมีตั้งแต่นะครับ ท่านก็จะเห็นละ มันจะมี CMED Bronze นะครับ มี CMED Silver นะครับ นะ Bronze เนี่ยคือเป็นแบบเริ่มต้น Silver เนี่ยจะเป็นแบบ Intermediate หรือระดับปานกลางนะครับ สำหรับเริ่มต้นเนี่ยท่านก็จะใช้เป็นตัว Bronze เนี่ยแหละนะครับ ตัว Bronze ท่านก็คลิกไปเลยครับที่ตัว Bronze นะครับ กดไปที่ตัว Bronze กดไปเสร็จปุ๊บ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้เรานะครับ มันก็จะบอกว่าเปิดโปรแกรม นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยคลิกมาก่อนเนี่ย มันจะมีให้เลือกคำว่าจอง นะครับคำว่าจองเนี่ย ก็คือคำว่าเริ่มต้นนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นจองหรือเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ท่านกดไปเสร็จปุ๊บนะครับ พอครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่เห็นคำว่าจองแล้ว มันจะเห็นคำว่าเป็นคำว่าเปิดโปรแกรมแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ท่านเห็นเป็นคำว่าเปิดโปรแกรมนะครับ ท่านก็กดไปเลยครับ เปิดโปรแกรมนะครับ กดปึ้งลงไปนะครับ หลังจากกดไปเรียบร้อย นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับนะ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าด้านในละ ก็จะบอกว่า CMED Bronze เนี่ยนะฮะจะมีเนื้อหากี่คอร์สนะครับ กี่โมดูลนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมก็จะสไลด์ให้ดูนะครับว่ามันมีอยู่หลายโมดูลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมดูลที่หนึ่งฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ อันที่สองครับเกี่ยวกับเรื่องวิตามินและสุขภาพ นะครับ โมดูลที่สามก็จะเป็นแร่ธาตุ โมดูลที่สี่ความปลอดภัย โมดูลที่ห้ากรดไขมันที่จำเป็น โมดูลที่หกครับสมุนไพร และโมดูลที่เจ็ดนะครับสมุนไพรต่อเนื่องนะครับ เป็นสองโมดูลต่อเนื่องนะ ผมจะลองเข้าไปสักโมดูลหนึ่งก่อนนะครับ ให้ท่านเห็นว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอ่ะอย่างโมดูลที่ห้าแล้วกันนะครับกรดไขมันที่จำเป็นอ่ะสมมติผมเข้าไปเสร็จกดคลิกเรียบร้อยปุ๊บนะครับโมดูลที่ห้า นะฮะ ปุ๊บพอกดคลิกไปนะครับ มันก็จะเข้ามาเลยครับโมดูลที่ห้าท่านก็จะเห็นหน้านี้เลยนะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านก็กดจะเข้าไปเรียนใช่ไหมฮะท่านก็กดคำว่าท่านได้ลงทะเบียนแล้วนะก็กดตัวนี้ลงไปปุ๊บพอกดเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าไปที่ หน้าบทเรียน หน้านี้ก็จะโชว์ให้เห็นครับว่าในบทเรียนที่ห้าเนี่ยนะครับมันมีกี่ส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับถ้าเกิดเรา scroll ลงไปนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นกรดไขมันที่จำเป็นในมุมมองแบบประมาณไหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของโลกภาพรวมนะครับการเข้าใจโอเมก้าต่างๆเห็นไหมฮะมันก็จะมีคอร์สให้เราได้เข้าไปเรียนรู้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่านะครับนะมันมีหลายอันเลยนะฮะมันมีทั้งการเรียนรู้นะครับถ้าลงไปด้านล่างนะครับตอนสุดท้ายเนี่ย จะเห็นได้ว่า ในด้านล่างนะฮะมันก็จะมีทั้งการประเมินผล นะครับมีทั้งเรื่อง assessment นะครับในเรื่องของแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆให้ท่านเนี่ยได้ทดสอบฝีมือนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังก็คือว่า ในพอท่านเข้าไปที่โมดูลพวกนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะทำให้โมดูลมันเรียบร้อยหรือเสร็จสิ้นโมดูลหรือ complete เนี่ยนะครับตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากไหนนะครับมาจากการที่ท่านเนี่ยเข้าไปทำนะครับโมดูลต่างๆเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการคลิกวิดีโอดูไม่ว่าจะเป็นการคลิกเนื้อหาต่างๆนะครับรวมถึงการทำ assessment แล้วก็การทำตัวแบบประเมินนะครับในแต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะได้คะแนนไม่ไม่เท่ากันนะครับเช่นการดูเนื้อหาเสร็จในส่วนแรกเราก็จะได้อยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ การทำ แบบประเมินผลเสร็จก็ได้อีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงการทำแบบทดสอบผ่านก็จะได้อีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถ้าเกิดท่านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็แสดงว่าท่านผ่านบทเรียนนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเคไหมฮะ นะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยอ่ะพอเราเริ่มต้นจะเข้าไปดูแล้วเราจะกดยังไงล่ะนะจะเข้าไปดูแล้วเราต้องกดตรงไหนนะครับอันนี้ก็ผมก็เลยจะทำให้ดูนะครับยกตัวอย่างเช่นมันมีโมดูลแบบเนี้ยนะครับโมดูลแบบเนี้ย นะซึ่ง ถ้าเกิดท่านจะเข้าไปดูทำยังไงฮะ ท่านก็มากดที่ตัวนี้เลยครับนะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่จะให้ดูนะครับว่าข้างในมันมีเนื้อหาอะไรบ้างมันมีกดได้สองที่ครับหนึ่งกดที่ตัวสามเหลี่ยมตรงนี้หรือกดที่ตัวลูกศรตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะกดตรงไหนก็ได้นะครับพอกดไปเสร็จปุ๊บนะครับเข้าไปเรียนรู้เสร็จอ่าผมยกตัวอย่างนะพอกดตัวนี้นะฮะกดไปเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเข้ามาที่บทเรียนอันนี้ ยกตัวอย่างเช่นบทเรียนอันเนี้ยจะเป็นวิดีโอนะครับให้ท่านได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะท่านก็ง่ายๆครับนะงานถึงท่านก็กดเล่นเลย พอกดเล่นวิดีโอเสร็จปุ๊บนะครับนะวิดีโอมันก็จะเริ่มรันไป เสร็จแล้วเนี่ยวิดีโอมันเป็นภาษาอังกฤษแต่มันมีคำบรรยายครับนะท่านก็คลิกตรงนี้เลยฮะมันจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมขึ้นมานะฮะก็คลิกไปเลยครับมีคำบรรยายใต้ภาพนะครับท่านก็กดคลิกไป นะครับ หรือถ้าเกิดท่านต้องการเนี่ยนะฮะพอกดคลิกเนี่ยใต้ภาพมันก็จะมาแล้วครับเป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นหรือท่านต้องการให้มันเป็นจอใหญ่นะครับท่านก็กดไปเลยครับนะ ก็จะกลายเป็นขยายเป็นจอใหญ่นั่นเองนะครับท่านก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ โอเคไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วพอเราดูวิดีโอเสร็จ นะครับเอ๊ะถ้าถ้าเกิดเราต้องการกลับไปหน้าก่อนหน้านี้ทำยังไง นะครับนะพอเราเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะวิธีที่จะ ย้อนกลับนะครับท่านจะสังเกตได้ว่าในแต่ละโมดูลนะครับด้านบนนะครับมันก็จะมีอยู่สามส่วนมันจะมีตั้งแต่ส่วนหลักตรงนี้นะฮะที่เขียนว่าเป็นบทเรียนต่างๆมีคำว่ากลับ มีคำว่าต่อไป คำว่ากลับนี่ก็คือใช้ ย้อนกลับบทเรียนก่อนหน้านั้น นะครับคำว่าต่อไปหมายถึงว่าไปบทเรียนถัดไป นะครับบทเรียนถัดไป นะฮะส่วนด้านบนนะฮะก็คือกลับไปที่ห้องใหญ่ของบทเรียนนั้นๆเช่นตอนนี้เราอยู่บทเรียนที่สองนะฮะบทเรียนที่สองเนี่ยชื่อว่าวิตามินสำหรับสุขภาพและโลก ถ้าเกิดท่านกดตรงนี้นะฮะบทเรียนที่สองตรงนี้นะฮะมันจะเข้าไปสู่หน้าที่บอกว่าท่านมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเกิดท่านกดต่อไปนั่นหมายความว่าณตอนนี้เราเล่นวิตามิน B รวมอยู่นะฮะอยู่ในบทเรียนที่สองท่านกดต่อไปเขาจะไปพูดถึงวิตามิน บี สิบสอง นะฮะเหมือนกับเป็น next chapter นะครับอันนี้เนี่ยในกรณีที่ท่านต้องการกลับไปที่ห้องใหญ่ที่จะบอกว่าบทเรียนที่สองอ่ะเราไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับท่านก็คลิกตรงนี้เลยง่ายดี นะครับบทเรียนที่สองตัวเนี้ยนะฮะ ท่านก็คลิกด้านบนพอคลิกไปเสร็จปุ๊บนะครับมันจะย้อนกลับมา อ่ามันก็จะย้อนกลับเลยครับมันก็จะบอกเลยฮะว่าตอนนี้เนี่ยท่านอยู่ ตรงไหนแล้วนะครับในบทเรียนนี้เนี่ยท่าน อ่า นะครับสังเกตนะถ้าเกิดผมกดย้อนกลับนะฮะ ปุ๊บมันจะเข้ามาที่หน้านี้ฮะ นะแล้วมันก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยในบทเรียนเนี่ยท่านได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการย้อนกลับนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะถามนะครับว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราเข้าไปเรียนรู้แล้วในแต่ละบทเรียนในแต่ละคอร์สเนี่ยมันมีให้ทำเป็นแบบแบบทดสอบนะครับมันจะเจออยู่แบบทดสอบอันหนึ่งฮะผมเฉลยให้ก็ได้ มันอยู่ที่ โมดูลที่สามนะครับของ ในเรื่องของแร่ธาตุ นะครับมันจะมีให้หมุนหน้าจอ บางคนเนี่ยนะฮะบางทีเราเราดูเนี่ยเราก็ดูแนวตั้งปกติบอกให้หมุนหน้าจอบางทีหมุนไม่เป็นนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะฮะวันนี้ก็เลยมีทริคมาฝากนะครับถ้าเจอให้หมุนหน้าจอทำยังไงดีนะครับนะถ้าเจอให้หมุนหน้าจอนะฮะ นะ มาถึงปุ๊บมันจะบอกงี้ครับกรุณาหมุนอุปกรณ์ของท่านนะตอนแรกเราเป็นหน้าจอแนวตั้งถูกไหมฮะ บางคนเอ๊ะทำไมหมุนทำไงดีก่อนอื่นนะครับเราไปเช็คก่อนนะครับว่าหน้าจอเราเนี่ยล็อกเอาไว้หรือเปล่าบางท่านเนี่ยล็อกไม่ให้หมุนแนวนอนใช่ไหมฮะดูแนวตั้งได้อย่างเดียวบางทีหมุนแล้วมันไม่ไป นะครับเพราะฉะนั้นวิธีเช็คง่ายๆครับ ปัดจากด้านบนลงมามือถือเรานะฮะ เนี่ยด้านบนตรงนี้ฮะด้านบนตรงนี้นะ ให้ท่านเอานิ้วนะฮะเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาด้านบนขวานี่นะฮะเลื่อนลงมานะครับพอเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บสิ่งที่ท่านจะเห็นก็คือ มันจะมีตัว ควบคุมโผล่มาฮะ ตัวที่จะบอกว่าหน้าจอเราหมุนแนวนอนได้หรือไม่ก็คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้ฮะเป็นรูปแม่กุญแจเห็นไหมครับแม่กุญแจแล้วมีตัวลูกศรโค้งๆเนี่ยนะฮะซึ่งนะครับถ้าเกิดใครที่อยู่หน้าจอแบบนี้นะฮะเลื่อนลงมาแล้วหน้าจอเป็นแบบนี้แสดงว่าของท่านน่ะหมุนได้ นะครับหมุนได้แต่ถ้าคนหมุนไม่ได้ฮะ ถ้าคนหมุนไม่ได้เนี่ยหน้าจอของท่านตัวเนี้ยมันจะล็อกเอาไว้เป็นสีนี้เห็นไหมฮะจะเป็นสีขาวๆแล้วก็เป็นแดงๆนะครับให้บอกว่าหน้าจอตอนเนี้ยล็อกเฉพาะแนวตั้งหมุนแนวนอนไม่ได้ ถ้าเกิดท่านทำอย่างนี้ถ้าท่านเห็นอย่างนี้ทำไงฮะท่านก็กดคลิกไปที่ตัวเนี้ยหนึ่งทีคลิกไปเสร็จปุ๊บนะครับนะมันก็จะกลับไปที่ นะเป็นตัวปกตินะครับถ้าเกิดเป็นปกติตัวนี้นะฮะไม่ขึ้นสีแดงๆนะฮะแสดงแสดงว่าท่านสามารถหมุนหน้าจอได้แหละ นะครับนี่ก็วิธีนะครับง่ายๆนะฮะ โอเค นะอันนี้เป็นล็อกนะฮะอันนี้ unlock นะครับหลังจากท่านเช็คแล้วว่ามันหมุนหน้าจอได้ตอนนี้ท่านเป็นแนวตั้งอยู่ใช่ไหมฮะนะท่านก็แค่หมุนโทรศัพท์นะครับให้มันเป็นแนวนอนแค่นั้นเองนะครับนะพอหมุนเป็นแนวนอนปุ๊บนะครับ นะมันก็จะเริ่มเข้าเป็นโมดูลนี้นะครับขออภัยที่จอมันเล็กนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าเราบันทึกเป็นแนวตั้งพอเป็นแนวนอนเนี่ยมันก็เลยขยายไม่ได้นะครับในตรงนี้เนี่ยท่านก็จะติดอีกว่าเอ๊ะในแบบประเมินเนี่ยมันให้ทำอะไร นะครับข้อสอบให้ทำอะไรง่ายๆครับถ้าเกิดท่านเจออะไรประมาณนี้นะฮะ เขาต้องการ ให้ท่านเลือกว่าข้อมูลทางด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยอันไหนมันแมทกัน อันไหนมันเป็นคู่ซึ่งกันและกันวิธีทำง่ายๆครับท่านก็ลากนิ้วสมมุติท่านเห็นว่าเจ้าช่องเนี่ยมันแมทกับข้อมูลอันแรกนะครับท่านก็เอานิ้วนะครับลากอันแรกเนี่ยนะครับสีขาวๆเนี่ยลากเอามาใส่ในกล่องที่มันอยู่ตรงนี้ที่มันใช่ของมันนะครับยกตัวอย่างเช่นประมาณนี้ท่านเห็นโอ้มันใช่เนาะอ๋อนี่ใช่นะครับท่านก็ลากไปเลย นะครับเห็นไหมฮะท่านก็เอานิ้วลากไปเลย ลากเข้าไปอยู่ในกล่องของมัน พอท่านเสร็จปุ๊บโอ้มันน่าจะถูกนะครับท่านตัดสินใจแล้วท่านจะตอบแบบนี้นะครับท่านก็กด next หรือต่อไปมันก็จะไปที่แบบประเมินอันถัดไปนั่นเองนะอันนี้ ผมแถมให้นะเป็นทริคในการทำแบบทดสอบนะครับเพื่อให้ท่านจะได้ไม่งงนะไม่ว่าจะเป็นการหันหน้าจอนะครับหมุนหน้าจอรวมถึงการลากนะครับไปใส่ในกล่องที่ถูกต้องนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายผมจะมาเล่าให้ฟังว่า แล้วถ้าเกิดเราต้องการรู้ว่าเราเรียนบทเรียนไหนจบแล้วบ้าง แล้วเราอยากรู้ว่ามันค้าง อันไหนอยู่บ้าง เราจะดูยังไงบ้างนะครับนะ วิธีการดูนะฮะ นะในหน้าหลักนะครับในตัวสามขีดสี่ขีดเนี่ยนะฮะเมื่อท่านกดลงไปนะครับมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เขียนว่าหลักสูตรที่เรียน เห็นไหมฮะหลักสูตรที่เรียนนะครับพอท่านกดคำไปที่คำว่าหลักสูตรที่เรียน นะครับกดลงไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับมันก็จะแสดงออกมาครับว่าสถานะการเรียนรู้ของท่าน มันจะมีว่าการเรียนรู้ล่าสุดกับเสร็จสิ้น นะครับจะต่างกันนะฮะล่าสุดหมายถึงว่า ท่านยังค้างอะไรอยู่คือเข้าไปเรียนแล้วมันอาจจะยังไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะฮะล่าสุดก็คือยังค้างอะไรอยู่ส่วนเสร็จสิ้นหมายถึงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับนะเราก็จะใช้ต่างกันแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าล่าสุดนะฮะท่านกดล่าสุดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าอ๋อบทเรียนที่เราเรียนค้างอยู่นะครับนะเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะครับนะ ที่เราเคยกดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมฮะเวลากดเข้าไปดูมันจะขึ้นว่าอยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับหรือแม้กระทั่งจองแล้วหรือกำลังเริ่มต้นต่างๆนะครับมันจะไม่บอกว่ามันเสร็จแล้วหรือเสร็จสิ้น นะครับอันนี้ก็จะไปดูว่าอ๋อเราค้างอะไรอยู่แล้วเราก็สามารถเข้าไปคลิกนะครับเพื่อที่จะเรียนต่อในจุดที่เราค้างเอาไว้ได้เลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ในกรณีที่ท่านเลือกนะครับเสร็จสิ้นนะครับนะต่อไปเนี่ยถ้าเกิดท่านเลือกตัวเสร็จสิ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาท่านคลิกไปเสร็จนะครับท่านก็จะเห็นว่าอ๋อในบทเรียนที่เราเสร็จ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมันจะมีคำว่าผ่านเห็นไหมฮะในแต่ละโมดูลนี่นะฮะนะอย่างเช่นท่านนี้นะครับเรียน CMED Bronze ผ่านเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะผ่านแล้วก็คือ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านก็สามารถเช็คในเรื่องของ progress ได้ว่าอ๋อตอนนี้เราผ่านผ่านแล้วนะนะครับยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยนะฮะ บทเรียนบทที่สองต่างๆผ่านแล้วอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูว่าอ๋อเราเรียนอะไรไปเรียบร้อยแล้วบ้างนะครับโอเคไหมฮะ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทริคนะครับเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับให้ท่านเนี่ยได้สามารถเข้าไปเรียนนะครับตัว CMED นะครับออนไลน์โดยการผ่านทางมือถือนะครับได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ